สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดนะคะ ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านที่ดูตึงเครียดขึ้นมากเลย เหมือนว่ายกระดับจากการโจมตีกันไปมา เออแบบรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งข่าว ทั้งความเห็นต่างๆ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจเหตุการณ์ว่าจริง ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้น แรงจูงใจของแต่ละฝ่ายคืออะไร แล้วก็ผลกระทบโดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญอย่างราคาน้ำมัน หรือว่าท่าทีของสหรัฐเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป
ครับ ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือการเปลี่ยนแปลงจากที่เคยเรียกว่าสงครามเงาอะนะครับที่อาจจะสู้กันผ่านตัวแทน หรือปฏิบัติการลับ ๆ ตอนนี้กลายมาการเผชิญหน้ากัน อ่า โดยตรงมากขึ้น ซึ่งอันนี้มันเพิ่มความเสี่ยงในภูมิภาคอย่างมากเลยครับ คือสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ๆ ครับ
ค่ะ การเปลี่ยนจากสงครามเงามาเป็นเผชิญหน้าตรงๆ นี่เปลี่ยนเกมไปเยอะเลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะเอ่อความขัดแย้งรอบล่าสุดนี่เราเห็นการโจมตีที่หลากหลายมากเลยใช่ไหมคะ ทั้งเป้าหมายที่เป็นทหารพลเรือน แล้วที่น่ากังวลมากๆก็คือเป้าหมายที่เกี่ยวกับนิวเคลียร์ มีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตบาดเจ็บเบื้องต้นด้วย อย่างฝั่งอิสราเอลนี่ประมาณ สิบสี่ คนเสียชีวิต บาดเจ็บเกือบ สี่ร้อย ส่วนฝั่งอิหร่านตัวเลขอย่างน้อยๆ ก็ แปดสิบ คน แต่ก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่
ใช่ครับ จริงๆ การโจมตีกันมันก็มีอยู่เรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าระดับความรุนแรงแล้วก็การเลือกเป้าหมายครั้งนี้เนี่ยมันยกระดับขึ้นมาชัดเจน อย่างเหตุการณ์ เจ็ด ตุลาปีที่แล้วก็เป็นปัจจัยเร่งสำคัญเลย ตอนนี้อิหร่านก็เอ่ออยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากนะครับ คือต้องแสดงความเข้มแข็งตอบโต้เพื่อรักษาหน้าตา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องประเมินความเสี่ยงที่สูงมากทั้งจากภายในประเทศเอง แล้วก็แรงกดดันจากข้างนอกด้วย ส่วนอิสราเอลก็ดูเหมือนจะมีความได้เปรียบทางอากาศ แล้วก็เรื่องการข่าวอยู่พอสมควรทำให้เอ่อเลือกเป้าโจมตีได้ค่อนข้างแม่นยำกว่า
ผู้นำอย่างเนทันยาฮูก็ออกมาพูดชัดเจนเลยนะคะว่า เป้าหมายคือต้องการทำลายศักยภาพนิวเคลียร์ของอิหร่านให้ได้ มีคำพูดที่น่าสนใจด้วยว่า มีแผนอื่นหรือยังมีไพ่เด็ดในมือ เหมือนจะบอกว่าอาจจะไม่ต้องพึ่งพาสหรัฐเสมอไป ส่วนอิหร่านก็ออกมาตอบโต้บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้ใช้อาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดเลยนะ แล้วก็ยังยืนยันว่าโครงการนิวเคลียร์เนี่ยมีไว้เพื่อพลเรือนไม่ใช่อาวุธ
ครับ แล้วการโจมตีที่โรงงานแปรรูปยูเรเนียมที่อิสฟาฮาน อันนี้เป็นจุดสำคัญในวงจรเชื้อเพลิงนิวเคลียร์เลยนะครับ ตามรายงานของ IAEA หรือทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศเนี่ย ก็บอกว่าสร้างความเสียหายจริงจังเหมือนกัน แล้วก็มีสัญญาณจากทางเตหะรานด้วยครับว่าเอ่ออาจจะลดระดับความร่วมมือกับ IAEA ลง หรืออาจจะไปถึงขั้นพิจารณาไม่ปฏิบัติตามสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ หรือ เอ็น พี ที ถ้าหากว่าถูกกดดันมาก ๆ เรื่องนี้น่ากังวลนะครับ เพราะมันจะทำให้การตรวจสอบโปรแกรมนิวเคลียร์ของอิหร่านทำได้ยากขึ้นไปอีก
แล้วบทบาทของสหรัฐอเมริกาล่ะคะ ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ว่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะท่าทีของทรัมป์ที่ดูแบบว่า สับสนอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนแรกก็เหมือนจะบอกว่าไม่ยุ่งปล่อยให้สู้กันไปก่อน แต่ต่อมาก็เปรียบๆว่าอาจจะเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็มีแนะนำให้เจรจา แต่ก็ปิดท้ายแปลกๆว่าอาจจะต้อง let them duke it out หรือสู้กันให้รู้เรื่องไปก่อน อันนี้มันสะท้อนอะไรคะ
ครับ ความลังเลของสหรัฐนี้สะท้อนความซับซ้อนของสถานการณ์จริง ๆ ครับ ปัจจัยที่จะดึงสหรัฐเข้ามาแบบเต็มตัวเลยเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องการโจมตีที่กระทบผลประโยชน์หรือฐานทัพของสหรัฐโดยตรง หรืออาจจะเป็นกรณีที่อิสราเอลพยายามโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ใต้ดินที่ฟอร์โด ซึ่งเป็นโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมที่สำคัญ แล้วก็สร้างลึกลงไปใต้ภูเขา เชื่อกันว่าอิสราเอลเองอาจจะทำลายได้ไม่ง่ายนักด้วยตัวเอง การตัดสินใจของสหรัฐไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ตามนะครับ จะมีผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ที่ที่ใหญ่มากต่อภูมิภาคนี้ แล้วก็น่าสนใจที่อิหร่านมองว่าแค่คำปฏิเสธจากสหรัฐว่าไม่ได้มีส่วนร่วมในการโจมตีของอิสราเอลนั้นเอ่อมันยังไม่เพียงพอสำหรับเขา
มีข้อมูลเสริมนิดนึงด้วยนะคะ ว่าทรัมป์เองก็เคยสั่งห้ามอิสราเอล ไม่ให้พยายามลอบสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายะตุลลอฮ์อาลีคาเมนีอี แสดงว่าสหรัฐเองก็พยายามจะควบคุมเกมอยู่เหมือนกัน ไม่ให้มันบานปลายเกินไป
ถูกต้องเลยครับ อันนั้นแสดงให้เห็นถึงความพยายามของสหรัฐ ที่จะบริหารจัดการความขัดแย้งไม่ให้มันลุกลามจนควบคุมไม่ได้ แม้ว่าจะมีความเห็นต่างกันในเรื่องวิธีการก็ตามครับ
นอกเหนือจากเรื่องการเมืองเรื่องท่าทีของมหาอำนาจแล้ว สิ่งที่กระทบพวกเราโดยตรงเลยก็คือเรื่องเศรษฐกิจ โดยเฉพาะราคาน้ำมันใช่ไหมคะ เห็นว่าพุ่งขึ้นทันทีเลย
ใช่ครับ ชัดเจนมากเลยครับ ราคาน้ำมันดิบ Brent นี้พุ่งขึ้น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสามสอง ดอลลาร์ทันทีเลย หลังมีข่าวว่าอิสราเอลโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของอิหร่าน อย่างเช่นโรงแยกก๊าซ South Pars ซึ่งอันนี้เป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติที่ใหญ่และสำคัญมากต่อรายได้อิหร่านเลยนะครับ รวมถึงคลังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย ผลกระทบต่อตลาดหุ้นก็ชัดเจนครับ ตลาดในตะวันออกกลางส่วนใหญ่ปรับตัวลง แต่ที่น่าสนใจคือตลาดอิสราเอลกลับบวกสวนขึ้นมา โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
แล้วแนวโน้มในระยะยาวล่ะคะ เรื่องนี้น่ากังวลแค่ไหน
น่ากังวลครับ เพราะมีความเป็นไปได้ที่ราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นไปกว่านี้อีก นักวิเคราะห์บางคนก็คาดการณ์ว่า ราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ อาจจะไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ได้เลยนะครับ ถ้าความขัดแย้งมันขยายวงกว้างออกไป ซึ่งแน่นอนว่ามันจะไปซ้ำเติมภาวะเงินเฟ้อ แล้วก็กระทบเศรษฐกิจโลกอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าสถานการณ์มันลุกลามไปถึงขั้นเอ่อมีผลกระทบต่อช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญมาก ประมาณหนึ่งใน ห้า ของโลกเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าการปิดช่องแคบนี้จะเป็นความเสี่ยงสูงมากสำหรับอิหร่านเองก็ตามนะครับ เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศเขาก็เปราะบางอยู่แล้ว ไหนจะแรงกดดันจากประชาชนอีก
แน่นอนค่ะว่านานาชาติต่างก็แสดงความกังวลออกมานะคะ ทั้งกลุ่ม G เจ็ด รัสเซีย หรือแม้แต่เยอรมนีก็ออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความยับยั้งชั่งใจ แล้วก็ลดความตึงเครียดลง
ใช่ครับ ก็คงมีความพยายามทางทูตอยู่เบื้องหลังแน่นอนครับ ทั้งจากทางยุโรปแล้วก็ประเทศอื่น ๆ เพื่อหาทางคลี่คลายสถานการณ์ แต่ผลลัพธ์ก็ยังยังคาดเดาได้ยากอยู่ครับ
งั้นสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้นะคะ การเผชิญหน้าโดยตรงครั้งนี้ถือเป็นมิติใหม่ที่น่ากังวลจริง ๆ อิสราเอลก็แสดงท่าทีชัดเจนว่ามุ่งเป้าไปที่เรื่องศักยภาพนิวเคลียร์ของอิหร่าน ท่าทีของสหรัฐก็ยังเป็นตัวแปรสำคัญที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อไป แล้วก็ผลกระทบทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยเกิดขึ้นแล้วแล้วก็อาจจะรุนแรงขึ้นได้อีก
ครับ มีคำถามสำคัญที่อยากจะฝากทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย คือเมื่อเรามองไปที่แรงกดดันต่างๆ ภายในอิหร่านเอง ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ความไม่พอใจของประชาชน บวกกับความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าของอิสราเอลในประเด็นนิวเคลียร์ แล้วก็ท่าทีของสหรัฐที่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ไหมครับว่า เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงพันธมิตร หรือว่าเกิดแนวทางการทูตในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงขึ้นมา นอกเหนือไปจากสมการความขัดแย้งเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันอยู่ในปัจจุบันนี้